สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 2 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวดูสรุปเหรียญ รางวัล asiangames นะครับผม ก็ล่าสุดก็วันนี้เช้าวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ เวลา 11 นาฬิกาแล้วแหละ ก็ข้อมูลนี้ก็คือดึงมาจากเว็บหางโจวเกมเลยนะครับ ก็ ล่าสุดนะครับ จีนก็ยังนำอยู่นะครับ ก็จะใช้คำว่ายังนำอยู่ไหมใช่ นำตลอดตั้งแต่ วันแรกเลยครับ139เหรียญทอง ก็ตามด้วยญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะครับ30เหรียญทองเท่ากัน อินเดียแล้วก็ไทเปมาแล้วครับ13 12เหรียญทอง ตามมาห่างๆนะครับก็ไม่ห่างเท่าไหร่อุซเบกิสถาน1เหรียญเอ้ย11เหรียญทอง ตามด้วยไทยแลนด์นะครับ7เหรียญทองนะครับ7เหรียญทองนะตอนนี้ โทษทีโอ้ผมพูดผิดไปดูช่องอะไรอภัยให้กันเด้อครับพี่น้องเด้อครับ10เหรียญทองนะครับอยู่ลำดับที่7 10เหรียญทอง7เหรียญเงิน16เหรียญทองแดงรวมแล้ว33เหรียญทองโอ้โห เป็นความภาคภูมิใจมากเลยครับก็อยากให้ได้ สัก20เหรียญทองนะครับผมก็ได้ยกระดับการกีฬาของประเทศเราขึ้นมาหน่อยก็ยังเชื่อด้วย กีฬาเด่นก็จะนำพาเศรษฐกิจรุ่งเรืองแล้วก็ประเทศเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับด้วยคำว่าสามัคคีการกีฬานี่แหละครับผม นี่ผมนำมา21 ลำดับนะครับ จริงๆแล้วมัน น่าจะมีเยอะกว่านี้ครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บต่างๆได้ครับตอนนี้เดี๋ยวผมดึงมาเป็นที่เป็นไฮไลท์นะครับผม มาดูในแถบอาเซียนของเรานะครับไทยเรายังนำอยู่ที่1ครับยังยกระดับ เหนือกว่าอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามเลยครับที่ได้ อย่างเวียดนามได้1เหรียญทองนะใกล้บ้านเราอินโด4เหรียญทอง ก็ มาเลแล้วก็สิงคโปร์ได้อย่างละ3และ2เหรียญทองนะครับ ก็ถือว่าทัพนักกีฬาไทยเนี่ย พัฒนาขึ้นมากนะครับผมแล้วก็ ขอให้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆไปครับ ก็ ยัง ผมยังเชื่ออยู่ว่า สิ่งที่จะนำพาประเทศชาติ รุ่งเรืองก็คือความสามัคคีพื้นฐานเนี่ย การกีฬาเนี่ยครับการกีฬานะ เราช่วยกันพัฒนากันไปเรื่อยๆครับผม กีฬาเด่นเนี่ยฮะกีฬาเด่นแล้วก็อะไรมันก็จะเด่นๆตามอะไรประมาณนี้ครับผม ถ้ายังไงก็ขอคนละ1แรง1เสียงเชียร์นะครับ ให้อยู่ในใจเสมอส่งแรงใจไปหาทัพนักกีฬาไทยอยู่ที่หางโจวเกมครั้งที่19ทุกๆวันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ